สวัสดีครับ ผมนายจิรายุเชื้อเจน นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตร บริหารธุรกิจ มหาบัณฑิต M.B.A. เสาร์อาทิตย์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม วันนี้ผมมีหนังสือดีๆจะมาแนะนำครับ ผู้นำที่ไม่เอาไหน ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่งโดยอาจารย์ ชัยนพลครับ เกี่ยวกับข้อคิดดีๆครับ ก็ให้คติ อ่านเล่น ก็ได้ครับ อ่านจริงจังก็ดี เหมาะสำหรับผู้ที่จะเป็นผู้บริหารหรือผู้นำครับ หนังสือผู้นำที่ไม่เอาไหนครับ ผู้นำที่ดี ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ผู้นำที่ดีนั้นควรจะเริ่มต้นจากการนำตนเองให้ไปสู่ความสำเร็จชีวิตที่มีคุณค่าที่สูงขึ้น เมื่อสามารถนำตนเอง สู่ชีวิตที่สูงขึ้น ได้เป็นอย่างดีแล้ว ก็สามารถนำผู้อื่น ตั้งแต่ระดับครอบครัว องค์กร สังคม ประเทศชาติ และโลกไปสู่ สรรพคุณค่าที่สูงขึ้นได้ในที่สุด หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ท่านอาจารย์ ชัยนพลได้เขียนขึ้น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนา คุณค่าแห่งความเป็นผู้นำ และวิธีปฏิสัมพันธ์กับหมู่คณะ รวมถึงการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ลองดูตัวอย่างคำคมในหนังสือนะครับ
ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆจากในหนังสือนะครับ ผู้นำที่ไม่เอาไหนทำมิตรให้เป็นศัตรูด้วยการจ้องจับผิดกล่าวร้ายและไม่เป็นธรรมจึงโชกเลือด ผู้นำที่ดีแยกมิตรและศัตรูออกจากกัน ส่งเสริมมิตรและป้องกันศัตรูเป็นพัลวันจึงปลอดภัย ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ทำศัตรูให้เป็นมิตรด้วยการอภัยและเริ่มสัมพันธ์ใหม่ให้ดีกว่าเดิม จึงสงบสุขและตายตาหลับ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่เห็นปัญหาเล็กเป็นเรื่องธรรมดา ปัญหาใดควรเฉยก็เฉย ปัญหาใดควรแก้ก็แก้ ปัญหาใดควรยอมก็ยอม ปัญหาใดควรป้องกันก็ป้องกัน ปัญหาใดควรทิ้งก็ทิ้ง จึงเป็นที่พึ่งที่ตรงไปตรงมาต่อทุกคน
ยังไงผมก็ขอฝากหนังสือดีๆไว้สักเล่มหนึ่งนะครับ หาซื้อได้ที่ Book Smile เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ขอบคุณครับ
ประสานใจสายใยน้องพี่ สืบประเพณีศรีปทุมรากฐานแหล่งรวมศึกษาสูงค่าวิชาการ ดังดอก